วันนี้เรามารู้จักแมลงตัวน้อยที่คอยช่วยเราในสวนกันครับทุกคน นั่นก็คือ แมลง แมลง ตั๊กแตนต่อยมวยนั่นเอง ตั๊กแตนต่อยมวย หรือตั๊กแตนตำข้าว มีประโยชน์มากนะครับทุกคนสำหรับคนที่ทำสวนเกษตรอินทรีย์ที่ไม่ใช้สารเคมีใดๆ เพราะตั๊กแตนตำข้าว หรือตั๊กแตนต่อยมวยเนี้ยจะช่วยกินแมลงที่เป็นศัตรูพืชของเราที่มันคอยจะมากินใบกินยอดกินอะไรของเรา ตั๊กแตนต่อยมวยเนี้ยมันจะต่อยแล้วมันก็กินแมลงตัวเล็กๆให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปกำจัดมันเอง แต่ก็จะช่วยกำจัดได้ในปริมาณที่น้อยนะครับทุกคน แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีตัวเขาช่วยเลย เพราะเราอาจจะกำจัดได้ไม่ทั่ว ถ้าเยอะๆเราก็อาจจะต้องผสมน้ำหมักฉีดช่วยนิดนึง แล้วก็ใครเจอเขาอย่าตกใจ เพราะเขาไม่มีอันตรายใดๆ และที่สำคัญน่ารักด้วย ดูสิทุกคน ดูดูดูมันโยก มันสามารถหมุนหัวได้เกือบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทุกคน น่ารักมาก ถ้าใครชอบความรู้เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง GM สไตล์ ด้วยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย